情けなどかける必要はない。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
行くぞ。様子見をしている場合ではない。なるほど。
ปูจะล่วง อ้าว
挽回。千本桜影吉。残念だが、K とは格が違うのだ。
ตัวไหนดีแล้วครับตอนนี้ ฟอร์เรนครับ ฟอร์เรนดีสุดแหละ
千本桜の真の姿だ。行くぞ。遅い。挽回。
ฟอร์เรนแอนดอร์นะ ใครที่กำลังจะเติมเกม ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวก ปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจ แอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย พร้อม skin rare อีกเพียบ การันตีผู้ติดตามเพจถึง สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
定剣。遅い。
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
挽刑に見切ることなどできぬ。
อาญา
情けなどかける必要はない。残念だ。
เว้ย อันติหมดพอดี
格が違うのだ。
เดือนไหลเข้าบูได้ครับทัมมิ่งเราอะ เพราะว่าคีร่าเขาเริ่มบู
รวมตัว
บูขึ้นพอดีนะ ตามทัมมิ่งเลยนะ
それ自体がすでにおごりだというのだ。遅い。刑に見切ることなどできぬ。なる。
ถอย
โอ้ย
An ally has been defeated. An
โอ้โหยหมดเลยวะ
defeated. Enemy double kill.
中継
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
白帝剣。挽回。千本桜影吉。
สวัสดีครับ
遅い。
สวัสดีครับผมไปนอนละครับโอเคครับผม
刑に見切ることなどできぬ。
เจอกันครับคุณแพ้ เจอกันครับ
千本桜の真の
ผมน่าจะเล่นตาทาละ ไบโอรวยมากเลยพันเก้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
何のために振るう刃。中継白帝剣。
กีฬามจะเล่นเยอะ โอ้โห ไอ้ skill สองมาไม่ทัน
遅い。
เล่นได้นะ
なるほど。
โจมตีกำลังเสริม กำลังไป
ลำละ
โจมตี
残念だ。
เวเรส
刑に見切ることなどできぬ。
อุ้ย
行くぞ。
โหมาถึงก็โดนเลยเว้ย
挽回。
โหเขามีเกาะวะถ้าไม่มีอาญาคือผมได้แล้วนะไวโออะ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
に見切ることなどできぬ。
บนร่วงเนี่ยเลย
Enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
残念だが、K とは格が違うのだ。集計白帝拳。遅い。なるほど。挽回。千本桜影吉、行くぞ。K に見切ることなどできぬ。
An ally has been defeated.
เว็บหมดแล้ว
情けなどかける必要はない。
ฟาร์มไหมครับ murad ก็ต้องพึ่งของนิดนึงนะ
白帝拳。
โห
ป้อมศัตรูเลย รวมตัว
千本
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หลบครับ
K に見切ることなどできぬ。
เมื่อกี้เราสไลด์แบบกลับเงาเพื่อหลบ passive เขานะ
ของเราถูกโจมตี
集計
Enemy onslaught.
白帝拳。
Your tower has been destroyed.
เร็วแรงจัดเลย
何のために振るう刃か。
ป้อมไม่น่าแตก
กำลังไประวัง Abyssal Dragon ให้ทีโจมตีป้อมศัตรูเลย ดีมาก
倒せると思っている。それ
ย้ำได้ครับเวเลสก็เวเลสกำลังมา
常に
Enemy bloodbath.
遅い。
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
อุ้ยเวโอเจ็บมาก
Enemy ultimate.
白帝拳。
คิราจะเดินลายนี้
Shut down.
เมื่อกี้ผมเก็บ skill หนึ่งเอาไว้ตามนะ ถ้าแบบมันโดดไปแล้วก็จะได้ตามได้
ของเราถูกโจมตี
ถ้าคือใช้ skill หนึ่งเปิดไปนี่ ถ้ามันโดดหนีแล้วก็ไม่มีอะไรตามแล้วนะ
残念だが、K 集計白帝拳。なるほど。
วิโอรวยมากเลยว่ะห้าพันหกศูนย์นะ ดูดิ หยุดไงเนี่ย
K に見切ることなど
เกลียดจัดเลย
なる
ย้ำเวเลสรัวๆครับ เก็บลายไว้นะ เก็บลายเดิน เวนอม โอเค เวนอมละ โอ้ฟิกเกอร์อีก โดนปิดอ่ะ
行くぞ。
Enemy legendary.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เว้ยฟอร์เรนรอดอยู่
ไวโอเลต
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
อุ้ยอ่ะเกือบล่วง ผมก็เกือบล่วงเหมือนกัน <laughs> แดดติดหิน ไวโอแรงมากเลยว่ะหกพันสอง เจ็ดศูนย์แหละถ้าผมได้ shutdown นะ รวย แค่ได้ shutdown ก็รวยอะตอน รอไวโอกิ้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ flicker ละโอเค อยากได้ flicker ไวโอ
พุ่มไม้ด้วย ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ค่อยค่อยๆเล่นครับฟาร์มฟาร์มไป ลานนี้ปิดได้ ปิดได้ปิดได้
โจมตี
ได้สองเลย ไปไหน โอเค
Enemy has been defeated.
เกมเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับอย่างนี้
โจมตี ไวโอเลต
ได้บนด้วย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อุ้ยไวโอไม่มี flick shutdown ปะ สวยครับได้ shutdown ไวโออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ป้อมกลางนะ
รวมตัว
ได้คีร่าด้วยไหม อุ้ยไม่ได้ อุ้ย อ้าว
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ พนิดนะ
ยังไม่พร้อม
思っている。
ฟลอเรนติโน
それ自体がすでにおごりだというのだ。
เงินห่างไปโอพันหนึ่งเลยวะ
白帝剣。なるほど。
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
様子見をしている場合ではない。
ระวังพุ่มไม้ด้วยศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ไวโอน่าจะมากลาง
K とは格が違うのだ。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าจะล่วง ล่วงครับเอ้าไม่ล่วงเหรอ โอ้โหนิดนึง
ไปกันบ้านก่อน ถอยก่อน
ได้เม็ดขาดไปนิดเดียวเองอะ
などかける必要はない。
หลบครับ
残念だが、K とは
ตามได้
違うのだ。
ปึ๊บหลบ โอ้เขามีอาญาวิ่งไวมากเลย
K に見切ることなどできぬ。
ผมนะดับแดงน่าจะแรงกว่านี้เยอะ
K に見切ることなどできぬ。
รอได้ครับน่าจะต่อได้สักตัวหนึ่ง
この私に膝をつかせることなど不可能だ。
รู้แน่เลย หลบครับ
挽回。
<laughs> ไม่มีสเต็กเวอร์ โอ้ คือเมื่อกี้คือรู้แล้วนะว่าแบบเวเลสจะโดดมานะ เรากด skill สองหลบ หลบไม่ทัน
ほど。行くぞ。
เราเคลียร์ไว้ไปเดียวนะ ปุ๊บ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  ไปแล้ว ยืนมันน่าจะอยู่นะ
K に見切ることなどできぬ。
โหแรงมาก โอ้โหอย่างนี้ปล่อยจอย อย่างนี้ปล่อยจอยดิ
K に見切ることなどできぬ。
อย่าเพิ่งหวั่นครับ ผมว่ามาตานี้
おごりは勝利の足元を突き崩すぞ。
เรโอตุยคือ มาหน่อยมาหน่อยดูดูหน่อยได้ปะ ดูหน่อยดูหน่อย
集計白帝
ขอดับแดงก่อนได้ปะ
残念だが、K とは格が違うのだ。K に見切ることなどできぬ。
เราดับแดงก่อนได้ปะ เจ็บอยู่นะ โอ้โห
集計白帝拳。
ได้ปะ ตุ้ม โดนอุ้ยโดนหมู่ ลองหมดครับ เมื่อกี้คือบารมีลิเลียนะ คือบอลนะโดนโดนหมดเลย
K に見切ることなどできぬ。
โอ้ยมีเกิดแล้วอ่ะ
何のために
ผมก็มีเหมือนกัน
刃か。残念だが、K とは格が違うのだ。集計白帝拳。情けなどかける K に見切ることなどできぬ。
ค่อยเล่นหัวมาอยู่
行くぞ。
อย่าพลาดอ่ะผมว่าได้อยู่ พอหมดเจ็บมาก อุ้ย
なるほど。残念だが、K とは格が違うのだ。行くぞ。集計白帝拳。
โอ้ย เยอะจัดเลยว่า กันไหวปะวะ ไม่โอพิเกิดอีก ลำ จังหวะนี้ยังไง เฮ้ยไวโอไวโอเน้นไวโอสวยอย่างนี้ลำลำได้ฟอร์เรนลำได้เว้ย เฮ้ยลำอยู่เว้ย ดอกดอก ดอกดอก ดอกโอ้ยกันได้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 เออมาดิ โอ้ยเอาวะทีมผมมาวะ มาดิมาดิมาดิดักดิดักดิ ไหวปะ ไล่ไล่อันนี้ให้หน่อย
残念だが、K とは格が違うのだ。K に見切ることなどできぬ。
เราเราหลบนะเราหลบอันนี้ โอเค มันตี dark ได้นะ murad อะบอกว่าเรามี skill ulti แล้วก็ skill สองไว้หลบ damage dark ได้
なるほど。
เวโอไม่มีเกิดด้วย อย่างนี้ภาพเปลี่ยนนะ อย่างนี้ภาพเปลี่ยนนะอย่างนี้ เราต้องเล่นกับ dark แล้วนะตอนเนี้ย เล่นกับ buff dark อะ ผมว่าไหว เว้ยอย่าโดนนะ ดูหน่อยดูหน่อย มาดีช็อตนี้ผมให้ ช็อตนี้ผมผมให้อ่ะ เว้ยลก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 ไปนิดนึง ไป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  ใส่ passive ครับพยายามตัดเลยเลยนะ ไหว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  เดี๋ยวผมโซนโอให้ โอล่วง ผมมีเกิดเว้ย แค่นั้น แค่นี้บอกมาแล้วว่าไหว ไหว <laughs> มานี่ ไฟเดียวพอใจร้อนนอนวัดครับ <laughs> จะร้อนนอนมาครับแค่นั้น โอเคถือว่าส่งคนดูขึ้นสู่ นึกว่าจะแพ้ละ <laughs> จบแล้วนะ ดาวห้าสิบผมดีใจด้วยครับสู่พิมพ์ละ โอเคผมลง stream ละ ตอนนี้อึดอัดอยู่นะผมแบบเน้นโป๊กรัวๆเลยเล่นยากแหละ